เหรียญ 2 บาทที่ระลึกครบรอบ หกสิบ ปีพศ สองห้าสามห้า มีราคา 400 บาท เป็นแบบไหนต่อแผงหรือต่อเหรียญไปดูกัน ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้คนดูจะเบื่อหรือเปล่านะครับผมยังไม่ไวยังเข้ามาคอมเมนต์ด่านะฮะก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าที่ทำช่องนะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมมาพูดในมุมผมนักสะสม ผมไม่ได้มาพูดในพ่อค้า ในมุมผมพ่อค้า ผมซื้อมา แล้วเหรียญนั้นๆ ผมเอามารีวิว ขายบ้าง ซื้อบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ช่องรับซื้อนะครับ เน้นขายนะฮะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วนใครที่ไม่สะดวก ฟังไม่จบดูแค่ปกคลิป ก็เลื่อนผ่านไปนะครับ มันจะดูเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผมดูแค่ภายนอกอย่างเดียว เราไม่ดูภายในเนื้อหา เราก็จะดูเข้าคลาดเคลื่อนนะครับ ต่อล้อต่อเถียงกันไม่ไหวนะครับ คอมเมนต์แบบนี้มันไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่ใช่ผมทนไม่ไหวนะครับ คอมเมนต์มาเถอะเข้าตัวเข้าตัวตัวเองนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างประมาณนั้นนะครับ ผมไม่อยากจะพูดนะครับ ผมพูดมาทุกวันเลยนะครับ วันเว้นวันมาทีหนึ่งวันเว้นวันมาทีหนึ่งเจตนาไม่รู้เจตนาอะไรนะครับ ผม ประมาณนั้นครับอวตารเยอะนะครับ สมัยนี้นะครับ ผมโอเคนะครับ ก็ธรรมดาแหละครับ มันมีทั้งคนชอบคนเกลียดนะครับ ผมโอเคนะฮะ พูดความจริงก็คนก็เกลียดนี่ก็คนคนนี้ก็แสดงว่าแบบ อืม โอเคนะสุดยอดจริงๆนะครับผมโอเคนะครับแล้วขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจ บางคนก็ทำต่อไป เป็นกำลังใจให้โอ้ยหลายคนมากเลย ถ้าพูดพูดไม่หมดครับ เอฟ ซี ผมก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะฮะประมาณนี้นะฮะเข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ 2 บาทที่ระลึกนะครับ ผมก็ด้านหน้าก็จะมีรัชกาลรัชกาลที่เจ็ดและก็รัชกาลที่เก้านะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็น ครบ หกสิบ ปีนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับผมแล้วก็อ่าปีพศ สองห้าสามห้า นะครับผมเอาคร่าวๆโดยประมาณนะครับรัฐสภาไทยนะครับผมอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับเอาเป็นว่าเราไม่เน้นตรงนี้แล้วกันนะครับผมช่องผมเน้นแต่เรื่องราคานะฮะ เอาให้ชัดเจนไปเลยครับมีราคาไหม เท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวไปหาความจริงกันครับไป เปล่านะครับทำไมต้องไปไปไปทุกคลิปนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมกดหยุดไว้แล้วก็ผมหายใจนะครับผมเพราะว่าหายใจไม่ทันนะครับผมพูดแบบยาวต่อเนื่องเลยนะครับผมจะไม่พูดแบบ แบบช้าๆแบบคนดูไม่รู้เรื่องแบบพูดอะไรวะมันพูดอะไรของมันวะพูดไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่องผมเน้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยนะฮะ สำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกซื้อมาเป็นชุดชุดไหนก็แล้วแต่ สมมุติว่าหน้าเหรียญสองบาทนะครับผม ส่วนใหญ่จะไม่เกินหน้าเหรียญนะครับเหรียญที่เกินก็มีแค่ไม่กี่พศเองนะครับผม เดี๋ยวผมพอดีหาไม่เจอนะครับผมขี้เกียจหาแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเหรียญหนึ่งไม่มีราคาครับเหรียญที่ถืออยู่เนี่ยถ้าอยากจะได้ราคาสามร้อยสี่ร้อยก็ต้องซื้อเป็นชุดอย่างนี้ครับถึงจะได้ราคานะฮะ อันนี้คือสำหรับมือใหม่นะครับผมพูดถึงมือใหม่นะครับก็ซื้อมาเท่าไหร่ก็บอกตามนั้นแหละครับผมก็ทำคลิปให้ดูทุกวันว่าราคาผมก็มาย้ำให้ทุกวันว่าสองสามร้อยสี่ร้อยแค่นั้นเองครับเต็มที่เลยครับเต็มที่สี่ร้อยบาทนะครับผมโอเคนะฮะ ก็มันก็ต้องมีแบบ ราคามันไม่เท่ากันนะครับสามสี่ร้อยประมาณนั้นนะครับผม ส่วนเหรียญเดียวยังไม่มีราคานะครับต้องฟังให้จบนะครับยังไม่เกินหน้าเหรียญนะฮะโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผมไป โอเคนะทุกคนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมไม่สามารถทำให้ใครหลายๆคนพอใจได้ถูกใจได้นะครับผมเอาเป็นว่าเหรียญนี้รัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้านะครับผมด้านหน้านะฮะ และส่วนด้านหลังก็หกสิบปี รัฐสภารัฐสภาไทยแล้วก็พศ ยี่สิบแปดมีนาคมพศสองห้าสามห้า ประเทศไทย สองบาท เนี่ยพอผมมารีวิวอย่างเงี้ยมันเสียเวลามันไม่ได้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมรีวิวแบบนี้ใครๆก็รีวิวได้นะฮะแต่ว่าคนดูเขาอยากทราบเรื่องราคา ชัดเจนส่วนใหญ่ผมอยากรู้คนที่เข้ามาดูเขาอยากรู้เรื่องราคาอะไรมากกว่านะครับเขาจะเขามีอยู่เขาจะได้อยากขายเขาจะได้เอาเงินมาจุนเจือครอบครัวใช่ไหมครับไปเจอแบบรับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่ทุกคนก็ต้องพยายามดูหลายๆช่องหน่อยนะครับผมพูดพูดย้ำเตือนเสมอว่าอย่าไปเชื่อผมด้วยไม่ คนอื่นก็เชื่อได้ครับแต่ต้องพยายามไปดูหลายๆช่องหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ไม่อยากไปว่าให้ร้ายใครนะครับผมผมไม่เคยพูดให้ตัวเองดูดีนะฮะ ก็มันเป็นธรรมดาแหละครับ ก็อันไหนมันมีของจริงของปลอมก็ทุกอย่างนะครับ ในโลกนี้มันก็มีเหมือนกันหมดแหละครับ ของจริงของปลอม ก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ว่ามีตัวตนอยู่หรือจริงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองห้าห้าแปดนะครับผมเนื้อทองแดงนะฮะ มีราคาเท่าไหร่สี่ห้าพันจริงหรือเปล่า เป็นแบบไหน อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจมากเลยนะครับ ก็ ก็มันมีคอมเมนต์อย่าไปเอาเอาเป็นว่าวันหลังก็อย่าไปคอมเมนต์แบบอย่างนี้คอมเมนต์ได้ไม่ใช่ปัญหาครับคอมเมนต์ได้ แต่ต้องเปิดใจดูคลิปเขาก่อนนะครับ ว่าเขาจะต่อให้เขาจะจั่วหัวข้อแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เข้าไปดูเนื้อหาภายในนะครับเขาจะว่าอย่างไงนะฮะเสร็จแล้วค่อยด่านะครับ ถ้าเขาบอกรับซื้อเหรียญที่มันไม่มีแล้วรับซื้อปุ๊บนั่นแหละด่าได้เต็มที่นะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขารับซื้อนี่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขนาดพูดขนาดนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ผมไม่มาพูดให้เมื่อยปาก ไม่มาพูดให้เหนื่อยหรอกครับ ถ้าไม่ได้อะไรนะครับ ผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ